มอบพิเศษสุดสำหรับพี่น้องชาวอำนาจเจริญทุกท่านครับ โดยเฉพาะ ผู้สาวอำนาจเจริญเด้อ เพลงพิเศษครับ อยากจะบอกรักเธอเท่าฟ้า จำปา เดี๋ยว ผมก็จือบ่ได้ เมืองอำนาจเจริญใจความงามที่อายได้พบพาดังดวงจันทรา ของใจแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ อยากจะบอกฮักเธอเท่าฟ้า
เกือบอยู่
สาวดอกจำปาถิ่นลำเซบาย
เออ
สาวเมืองอำนาจเจริญใจความงามที่อายได้พบพาดังดวงจันทรา หลงอีกล่ะ บ่าวผ้าป่า อีกทีนะครับ บ่าวผ้าป่าบ้านอื่นคือดวงจำปา อายยังคิดฮอดจำปาผู้ที่ปลูกเคียงคู่กับคนดีให้หักเขานี้ ดังดอกจำปา บาน เกือบห้องบ่ถือ
อำนาจเสียงน้อย
มอบพิเศษพี่น้องอำนาจเจริญทุกท่านครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวพร้อมแหล่งศักดิ์สิทธิ์แหล่ง ที่พี่น้องแฟนเพลงหลายๆท่านนะครับหลายๆคู่อาจจะไปเสียงท่ายความหักกันปลูกต้นจำปาเคียงคู่กัน หากต้นจำปาคู่นั้นยังอยู่แสดงว่าสองเฮายัง มีใจต่อกันอาจจะได้เป็นเนื้อคู่กัน จริงๆผมก็บ่เคยไปล่องเบิ่งเลยครับ
อยู่ไกลบ่ขนาด
บ่ไก่บ่ไก่
อยู่แถวใดเนี่ย
บ่ไก่จังวะ
บอกว่าอยู่อำเภอไหน
ย่างก็ประมาณ3 มื้อนี่แหละ
ค่อยว่าเดือนกวนบ่
<laughs> ขั้นเจ้าจะเดือนเครื่องนี่แหละ <laughs> อยู่บ้านเฮาครับวัดภูจำปา
ผู้จำปา
นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องบ้านเฮาไปกราบสักการะขอพรกันเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะคู่รักนะครับ ทางสกลนครเพิ่นมีริมฝั่งหนองหาน แต่บ้านเฮา มีภูจำปาวัดภูจำปาเด้ผู้ใดเคยไปนะครับ ผู้ใดเคยไปเสียงท้ายกันแน่
มิดจัด
เป็นยังไง ไปปลูกต้นจำปาอยู่บ่ ฮะได้ไปเบิ่งหรือยัง ยังทั้งสองต้นบ่ <laughs> ดีใจน้ำเด้อหนีบ่ม่ม เป็นเกียรติหลายหนีบ่ม่ม ถ่ายจะเข้าเด้อ <laughs> ไปน้ำกันได้ว่ากันต่อครับ
หัวหน้าคือได้ เสียงหน่อยเสียงหน่อย